อุตส่าห์แบบ เฮ้ย เลือกเลนด้านบนแล้วอ่ะ กดจองเลนแล้วอ่ะ เดี๋ยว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 อ้าว เก็บฮิวเฉย เก็บฮิวหน้าตาเฉยเลย อ่ะ ไปไหม อีกนิดนึง อีกนิด <laughs> โอ้โหไม่ทัน <laughs> เก็บฮิวเฉยอีกละ โอ้โห เกินไปปะ ไอตัวนี้โคตรเกรียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ถล่ม น้ำแข็งยังไงอ่ะ น้ำแข็ง น้ำแข็งหนีเฉย โดนถล่มบนหนีเฉยเลย มีตารางเปิดใหม่ไหม ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีบอกก็ กดดูเช็คให้ดูให้พี่หน่อยว่าแบบ เซิร์ฟเปิดใหม่วันไหน วันนี้เปิดใหม่แล้ว ก็ทักบอกในเพจพี่ก็ได้ แต่เพจไม่ได้แจ้งเตือนไว้นะ โอ้โห โอ้โห โอ้ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ไปเรื่อยๆ อาจจะทำคลิปลงใหม่ก็ได้ แต่ถ้ามันไม่นี่ก็ อุ้ยจับแล้ว โอ้ไปหายไปไหนหมดอะ ตามไม่มีลูกชุดด้วย เรียบร้อยเลย อะไรก่อนก่อน อ๋อดูก่อน <laughs> ไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กดสปีดก็ปรากฏไม่ได้ ยับเลยอ่ะ เหลือหกนาทีกว่านะ ไม่น่าเอายาโดรันมาเลย ถอยสิ เปลี่ยน เปลี่ยนมันเยอะ โอ้ยหนอ โอ้ยถอยถอยถอย เราโดนแล้วเราโดนไม้หัวซะแล้ว อ้าวเหรอฮะ อ้าวเหรอฮะ อีกนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยสวย โอ้โหเราไปเอ้ยอีกนิดนึงโอ้ โอ้โหจะไปแล้วน่ะตอนนั้นน่ะ ไว้ ไม่ตายไม่รู้เลยแหละไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละ โอ้โหคิวคอนโอ้โหแช่แข็งแล้ววะ เออไปเดียง กำลังเกมเรากำลังกลับมา กำลังกลับมา เออล็อกไปอีกทีเออ ไป ตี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  ตายปะเนี่ยเออตัวตายพร้อมกันซะด้วย โอ้ยถอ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 ย ถอยเด้อ ไปไหนแล้วว่ะเพื่อนไม่ถอยเสีย ใช่เหรอ เออช่วยหน่อย <laughs> ช่วยหน่อยได้ไหม โอ้ยมันเก็บ speed เฉย ยาโดคิงฝั่งเออยาโดคิงนะ บาเลียนฝั่งนั้นแบบสายดุดัน <laughs> ฝั่งนี้เขาเน้นเก็บแต้ม ตีไปตีไป เลือครึ่งหลอดอ่ะจะตายไปเลยอ่ะ วิ่งไปถึง ฮาร่า ฮาราชื่ออะไรนั่นอ่ะ เปลี่ยนชื่อใหม่ปะ ทำไมไม่คุ้นชื่อเลยอ่ะคนชื่อเนี่ยฮาเนี่ย โอ้โหโอ้โหหนักเลยอือฮืออือฮืออือฮือ โอ้โหเอ้ยคิวคอนไม่ได้ชูดเลยอ่ะคิวคอนชูดหน่อย จะบอกให้เขาชูดยังไงล่ะโอ้คิวคอนมัวแต่เก็บ ตายอยู่โอ้โห ไม่ไหวโดนลุมตึบ โดนลุมตลอดเลยตอนนี้ยาโดคิงโดนอีกแล้ว มาโดนอีกแล้วโอ้โห เออไป ยังไงยังไงไฟเจอกับน้ำยังไง ยังไงเจอตีนโอ้โห ตายโดนโอ้โหดูมันผลักดิ ไว้ นี่แหละ ตีตีตีช่วยตีหน่อยช่วยกันตีหน่อยตีโอ้คิวคอน สวย ดีไม่ไปชุดป้อมนั้นป้อมนั้นน่ะไม่ได้ชุดแล้วนะ น่าจะไม่ได้ชุดแล้วถ้าไปป้อมนั้นเมื่อกี้ โอ้โหแล้วเขาทำไมเนี่ย สามตัวไม่ใช่ชุดเลย เกิน เดี๋ยวโดนนะนั่นสามตัวเขาไม่ชุดเลยอะระบบโคตรดีเลยอะตอนนี้ ชูเลเดอร์ฝากหน่อยกันก่อน โอ้โหระบบอย่างดีเลย ห้าสิบแต้มดูดิห้าสิบห้าสิบ อืม อืม อืมมา มา มา โอ้ถ้าเข้าชุดนะโอ้โหชนะใสๆอ่ะ ดูดิโอ้ยจบเกมแล้วยังไม่ได้ แต่ก่อนชื่อนัทเหรอ นัท คุ้นๆอยู่แต่นัทนี่มีหลายคนนะ แต่คิวคอนได้ป่ะ คิวคอนได้เอ็มไปแบบงงๆแล้วท้ายเกมสามตัวนี้คือไม่ชุดเลยอ่ะ โอ้เกิน